เงินแผ่นดินคือเงินของประชาชนทั้งชาติ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องรักษาเงินแผ่นดิน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน และต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.ศักราชใหม่ 2567 นะคะ กับดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรัญค่ะ ถือว่าเป็นเทศกาลปีใหม่นะคะ ยังสามารถที่จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันได้ตลอดเวลานะคะ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วก็เป็นเสียงส่งความสุขจากท่านประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดินท่านพลเอกชนะทัพอินทามระค่ะ แต่วันนี้จะเป็นเรื่องราวอะไรยังไงนั้น วันนี้ต้องมาคุยกันกับอีก2ท่านนะคะ คุณธนภัทรปัญญาเฟื่องและคุณววิสาโตทิมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนำประภัสครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกท่านด้วยครับ
ค่ะ สัปดาห์ที่แล้วเป็นท่านประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน สัปดาห์นี้ล่ะ สัปดาห์นี้จะพาไปไหน
สำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็จะเป็นเสียงส่งความสุขนะครับจากท่านผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินนะครับท่านประจักษ์บุญยังก็จะมาส่งความสุขในโอกาสต้อนรับปีใหม่พุทธศักราช 2567 ให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับเชิญรับฟังกันได้เลยครับ
สวัสดีท่านผู้ฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.ทุกท่าน ผมนายประจักษ์บุญยังผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินรู้สึกยินดีที่ได้มีโอกาสต้อนรับปีใหม่ร่วมกับท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรายการผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภา และช่องทางออนไลน์ของสถานีที่ tpchannel.org และรับชมผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ของสตง.ทุกช่องทางในค่ำคืนนี้ และขอขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามสาระความรู้ที่สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินร่วมกับสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภานำเสนอผ่านทางรายการอย่างต่อเนื่องตลอดปีที่ผ่านมา การดำเนินงานของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินในฐานะองค์กรตรวจสอบภายใต้นโยบายการตรวจเงินแผ่นดินในรอบปี 2566 ที่ผ่านมา ได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาการตรวจเงินแผ่นดินในทุกมิติ โดยการบูรณาการงานตรวจสอบพัฒนาระบบการตรวจเงินแผ่นดินอิเล็กทรอนิกส์ การให้คำปรึกษาแนะนำ การศึกษาวิจัยที่มุ่งเน้นการสร้างนวัตกรรมการตรวจเงินแผ่นดินรวมถึงการพัฒนาทบทวนและปรับปรุงแนวปฏิบัติหรือคู่มือที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนการพัฒนาระบบฐานข้อมูลและการจัดการทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ และระบบ การจัดการฐานข้อมูลที่ใช้ในการตรวจสอบ ให้สามารถเชื่อมโยงกับฐานข้อมูลหน่วยรับตรวจต่างๆที่เกี่ยวข้อง โดยมีความคืบหน้าสำคัญในการพัฒนาความร่วมมือกับหน่วยรับตรวจ 16 แห่ง เพื่อนำร่องการตรวจสอบด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ รองรับการเปลี่ยนแปลงของสังคมในยุคดิจิทัล โดยเชื่อมโยงกับแนวทางการพัฒนาประเทศภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ และยังคงเดินหน้าส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศ โดยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านวิชาการ ประสบการณ์การตรวจสอบ และการวิจัยกับประเทศสมาชิกในองค์การสถาบันการตรวจสอบสูงสุดในหลายประเทศ เพื่อขับเคลื่อนปฏิญญากรุงเทพ พ.ศ. 2564 Bangkok Declaration 2021 และยกระดับการตรวจเงินแผ่นดินไทยสู่การยอมรับในระดับสากล และที่สำคัญได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ เป็นแนวทางในการบริหารจัดการและพัฒนาองค์กรให้เกิดความสมดุลมั่นคงและยั่งยืน พร้อมรับต่อกระแสการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างเป็นพลวัตอย่างต่อเนื่อง สำหรับการดำเนินงานของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินในปี 2567 ยังคงยึดมั่นสานต่อและสร้างนวัตกรรมในการพัฒนาการตรวจเงินแผ่นดินอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้การใช้จ่ายเงินแผ่นดินเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศชาติและประชาชน ในวาระที่ถี่ขึ้นปีใหม่ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ ตลอดจนบารมีของหลวงพ่อโสธรที่สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินได้จัดสร้างขึ้น เนื่องในโอกาสครบรอบ 108 ปี แห่งการสถาปนาสำนักงาน โปรดอภิบาลประทานพรอันเป็นมงคลทั้ง 108 ประการ ให้ท่านผู้ฟังทุกท่านประสบแต่สิ่งดีงาม คิดหวังสิ่งใดขอให้สำเร็จสมหวังดังประสงค์ สัมฤทธิผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ
ครับและนั่นก็เป็นเสียงส่งความสุขนะครับจากท่านประจักษ์บุญยังผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินอย่างที่บอกกันไปตอนต้นนะครับว่ารายการของเราในวันนี้นะครับก็จะมีไฮไลท์เนื้อหาการตรวจสอบของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินที่สำคัญรวมถึงสาระความรู้ดีๆกรณีศึกษาที่น่าสนใจนะครับที่เกิดขึ้นภายในรอบปี 2566 เราก็จะรวบรวมคัดเลือกมาฝากคุณผู้ฟังนะครับสำหรับเรื่องแรกในวันนี้นะครับเทปเปิดศักราชใหม่ของปี 2567 ก็จะเป็นการตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพการดำเนินงานตามแผนพัฒนากลุ่มจังหวัดภาคตะวันออก 1 ประเด็นพัฒนาที่ 2 การพัฒนาภาคตะวันออกให้เป็นแหล่งผลิตอาหารที่มีคุณภาพและได้มาตรฐานสากลนะครับเราลองไปฟังกันอีกสักครั้งครับกับเรื่องนี้ว่ามีเนื้อหาเป็นอย่างไรมีคำแนะนำอย่างไรโดยผู้ที่เป็นวิทยากรให้ความรู้กับเราในเรื่องนี้ก็คือว่าที่ร้อยตรีศิรพงษ์บุญกาวินนักวิชาการตรวจเงินแผ่นดินชำนาญการพิเศษเชิญรับฟังกันได้เลยครับ
ค่ะ
จากการตรวจสอบมีประเด็นข้อตรวจพบทั้งหมด 3 ประเด็นนะครับ ข้อตรวจพบที่ 1 ปัญหาการวัดผลสัมฤทธิ์การดำเนินงานตามแผนพัฒนา ปีงบประมาณ 2562 พบว่ามีปัญหาการวัดผลสัมฤทธิ์การดำเนินงานในระดับต่างๆของแผนพัฒนา ในประเด็นเป้าหมายการพัฒนาและประเด็นการพัฒนามีปัญหาตัวชี้วัดขาดความเฉพาะเจาะจงหรือขาดความเชื่อมโยงเชิงตรรกะในสิ่งที่ต้องการจะวัดปัญหาการไม่กำหนดค่าเป้าหมายและค่าฐานของตัวชี้วัดสำหรับเปรียบเทียบผลการพัฒนา และที่สำคัญไม่มีการนิยามความหมายของตัวชี้วัดที่ชัดเจน ในส่วนของปัญหาการวัดผลสัมฤทธิ์ในระดับกิจกรรมเนี่ยนะครับในปีงบประมาณ 2562 กลุ่มจังหวัดได้รับการจัดสรรงบประมาณดำเนินกิจกรรมจำนวน 5 กิจกรรมหลักรวมงบประมาณกว่า 119 ล้านบาท ปัญหาที่พบก็คือไม่มีการกำหนดเป้าหมายเชิงปริมาณทั้งในระดับผลผลิตและผลลัพธ์และการกำหนดผลสัมฤทธิ์ที่ขาดความเฉพาะเจาะจงหรือขาดความเชื่อมโยงเชิงตรรกะที่จะวัดสิ่งที่ต้องการจะวัดจึงทำให้ไม่สามารถนำมาใช้วัดผลการดำเนินงานได้จริงส่งผลทำให้ไม่ทราบว่าการใช้จ่ายเงินงบประมาณในการดำเนินงานตามแผนพัฒนากลุ่มจังหวัดในปีงบประมาณ 2562 เนี่ยในวงเงิน 119 ล้านบาททั้งในภาพรวมของประเด็นการพัฒนาและในระดับกิจกรรมเกิดผลสัมฤทธิ์มีความคุ้มค่าหรือไม่เพียงใดนะครับนอกจากนี้ยังทำให้ขาดข้อมูลที่สำคัญที่จะใช้ในการทบทวนแผนหรือจัดทำแผนในรอบถัดไปนะครับส่วนข้อตรวจพบที่2ครับการดำเนินงานไม่เป็นไปตามแผนพัฒนาโดยในปีงบประมาณ 2563 เนี่ยกลุ่มจังหวัดไม่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงานภายใต้ประเด็นการพัฒนาที่ตรวจสอบนะครับซึ่งส่งผลกระทบทำให้ประชาชนกลุ่มเป้าหมายซึ่งเป็นผู้ผลิตผู้ประกอบการต่างๆในภาคการเกษตรไม่ได้รับการพัฒนามาตรฐานการผลิตการแปรรูปและการตลาดตามที่กำหนดไว้ในแผนพัฒนาสำหรับข้อตรวจพบที่3ครับการตรวจสอบงานบางกิจกรรมไม่บรรลุผลสัมฤทธิ์จากการตรวจสอบผลสัมฤทธิ์ในการดำเนินงานในปีงบประมาณ 2562 เฉพาะกิจกรรมที่สามารถวัดผลสัมฤทธิ์ได้พบว่ามีบางกิจกรรมยังไม่บรรลุผลสัมฤทธิ์ตามที่กำหนดยกตัวอย่างเช่นกิจกรรมก่อสร้างระบบส่งน้ำของสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าในจังหวัดหนึ่งนะครับวงเงินงบประมาณ 50 ล้านบาทจากการตรวจสอบพบว่าการดำเนินกิจกรรมยังไม่บรรลุผลลัพธ์โดยประชาชนกลุ่มเป้าหมายยังไม่ได้รับประโยชน์จากการดำเนินกิจกรรมเนื่องจากมีปัญหาการดำเนินโครงการในระยะที่ 1 ยังไม่มีการถ่ายโอนสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อนำไปบริหารจัดการและยังไม่ได้จัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำเพื่อรองรับการบริหารจัดการนะครับทั้งนี้กิจกรรมก่อสร้างระบบส่งน้ำดังกล่าวแม้เป็นกิจกรรมที่ไม่ซับซ้อนแต่ก็มีเงื่อนไขความสำเร็จที่ขึ้นอยู่กับการดำเนินงานของโครงการหรือกิจกรรมอื่นที่ไม่ได้กำหนดเอาไว้ในแผนพัฒนากลุ่มจังหวัดตั้งแต่ต้นนะครับเป็นกิจกรรมที่กลุ่มจังหวัดไม่มีอำนาจเข้าไปดำเนินการหรือควบคุมให้เกิดผลลัพธ์ได้โดยตรงขณะเดียวกันกลุ่มจังหวัดก็ไม่ทราบสถานะความคืบหน้าของการดำเนินงานสภาพปัญหาและข้อจำกัดต่างๆสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินได้มีข้อเสนอแนะให้กลุ่มจังหวัดพิจารณาดำเนินการที่สำคัญ 5 ประการดังนี้นะครับ 1 เสนอแนะให้มีการ ฝึกอบรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดทำแผนพัฒนากลุ่มจังหวัดให้แก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2 เสนอแนะให้การจัดทำแผนพัฒนากลุ่มจังหวัดในโอกาสต่อไปจะต้องมีการรวบรวมวิเคราะห์ข้อมูลที่สอดคล้องเชื่อมโยงกับเป้าหมายการพัฒนาประเด็นการพัฒนาและตัวชี้วัดอย่างเพียงพอและเป็นปัจจุบัน 3 เสนอแนะให้พิจารณาปรับปรุงระบบการตรวจสอบกลั่นกรองโครงการให้สามารถตรวจสอบกลั่นกรองโครงการให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และหลักเกณฑ์การจัดทำแผนให้ครบถ้วน 4 เสนอแนะให้พิจารณากำหนดหลักเกณฑ์การพิจารณาโครงการกิจกรรมตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของกลุ่มจังหวัดโดยให้พิจารณาถึงความสามารถในการควบคุมความสำเร็จการดำเนินงานโครงการกิจกรรมกรณีที่เป็นโครงการที่มีเงื่อนไขความสำเร็จที่ขึ้นอยู่กับโครงการหรือกิจกรรมอื่นที่กลุ่มจังหวัดอาจไม่สามารถบริหารจัดการหรือเข้าไปควบคุมตัวชี้วัดความสำเร็จได้โดยตรงควรกำหนดเงื่อนไขหรือข้อตกลงที่จำเป็นสำหรับการปฏิบัติงานของหน่วยงานที่รับผิดชอบเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและบรรลุผลสัมฤทธิ์ตามที่กำหนดและ 5 เสนอแนะให้แจ้งหน่วยรับตรวจที่รับผิดชอบกิจกรรมเร่งแก้ไขปัญหาที่ทำให้กิจกรรมไม่บรรลุผลสัมฤทธิ์ตามที่กำหนดพร้อมทั้งให้รายงานการดำเนินงานให้กลุ่มจังหวัดทราบเป็นระยะครับ
ค่ะและจากเรื่องราวที่ทางคุณธนพัฒน์นำมาฝากกันนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวดีๆค่ะของการตรวจสอบที่เกี่ยวกับความคุ้มค่าความมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลของโครงการที่สตง.ได้ไปตรวจสอบรวมถึงให้คำเสนอแนะไปด้วยคุณผู้ฟังคะสตง.ไม่ได้มีเพียงแค่ประเทศไทยอย่างเดียวนะคะสตง.ของเราค่ะยังมีในระดับภูมิภาคระดับโลกซึ่งสตง.เราค่ะก็มีแนวทางการปฏิบัติงานให้สอดคล้องกับทิศทางการตรวจสอบระหว่างประเทศซึ่งเรื่องที่เราจะนำมาฝากอีกเรื่องนึงในวันนี้ค่ะก็เป็นเรื่องปฏิญญาลิโอหรือ Rio Declaration การปรับตัวสู่โลกตรวจสอบอนาคตซึ่งการตรวจสอบในโลกอนาคตค่ะกับสภาพแวดล้อมและเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยรวมถึงโรคระบาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตสตง.ทั่วโลกค่ะจึงต้องมีการตระเตรียมความพร้อมแล้วก็ปรับตัวอยู่ตลอดเวลาเราก็เลยจะนำเรื่องนี้ค่ะกลับมาให้ทางคุณผู้ฟังได้รับฟังกันอีกครั้งหนึ่งโดยได้รับเกียรติจากท่านดร.สุทธิสุนทรานุรักษ์ผู้อำนวยการสำนักการต่างประเทศเป็นวิทยากรให้ความรู้กันขอเชิญรับฟังได้เลยค่ะ
ครับปฏิญญาริโอเนี่ยเกิดขึ้นในกรอบของการประชุมใหญ่ของสมาชิกองค์กรตรวจเงินแผ่นดินทั่วโลก 195 ประเทศที่บราซิลที่กรุงริโอเดจาเนโรเราเรียกว่าการประชุมกรอบอินโคซานะครับครั้งที่ 24 ในสาระสำคัญของ Rio Declaration คำว่า Declaration เนี่ยมันเป็นเรื่องของการมาคุยร่วมกันมาตกลงร่วมกันเพื่อให้เห็นทิศทาง ของการตรวจสอบในอนาคตนะครับ ในปีที่แล้วนะครับการประชุมกันเนี่ยก็เห็นพ้องต้องกันใน 4 ประเด็นหลักนะครับประเด็นที่ 1 เราทราบแล้วนะครับว่าหลังปี 2020 ตั้งแต่เกิดโควิด -19 เป็นต้นมาเนี่ยโลกของเรามันเปลี่ยนไปเยอะคำว่าเปลี่ยนไปเนี่ยมันนำมาสู่คำที่เราจะเริ่มคุ้นชินมากขึ้นคำว่าประเด็นอุบัติใหม่หรือว่า emerging issues นะครับดังนั้นเนี่ยองค์กรตรวจเงินแผ่นดินทั่วโลกในอนาคตเนี่ยควร รับมือกับเรื่องประเด็นอุบัติใหม่นะครับภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่าเป็น responsive science ต้องสามารถที่จะตอบสนองต่อเรื่องใหม่ๆได้อย่างรวดเร็วและทันการนะครับสาระสำคัญประการที่2ก็คืออินโทไซเองเนี่ยต้องพยายามที่จะสร้างความเข้มแข็งมากขึ้นเขาใช้คำว่าเป็น global voice สิ่งที่อินโทไซนำโดยสตง.บราซิลซึ่งเขาเป็นประธานอินโทไซในปัจจุบันเนี่ยนะครับเขาก็ได้เสนอโปรเจกต์หนึ่งซึ่งเป็นโปรเจกต์สำคัญนะครับเราเรียกว่าเป็นโปรเจกต์ Climate Scanner นะครับ Climate Scanner เป็นเครื่องมือเป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่จะทำให้การตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปเชื่อมโยงแล้วก็ตอบสนองต่อการแก้ปัญหาประเด็นภาวะโลกรวน Climate Change ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับสาระสำคัญประการที่3นะฮะในเรื่องของ Rio Declaration คือเขาก็ยังเน้นย้ำอยู่ว่าการทำหน้าที่ขององค์กรตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยว่าเป็นส่วนหนึ่งของกลไกถ้าใช้ศัพท์ที่มันค่อนข้างหรูหราขึ้นมานิดนึงเนี่ยเขาจะใช้คำว่า
ครับ
accountability ecosystem นั่นหมายถึงว่าเป็นส่วนสำคัญแล้วนะครับที่ขาดเสียไม่ได้ในระบบของกลไกในการสร้างความรับผิดชอบประการสุดท้ายนะครับก็คือเขาให้ความสำคัญกับการสร้างความร่วมมือกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอกมากขึ้นความหมายก็คือว่าทุกวันนี้เนี่ยคำว่า external stakeholder ในมุมของการตรวจสอบในมุมขององค์กรตรวจเงินแผ่นดินต้องบอกว่ามันครอบคลุมทุกภาคส่วนนะครับขึ้นอยู่กับว่าองค์กรตรวจเงินแผ่นดินนั้นจะไปเชื่อมโยงหรือว่าไปเกี่ยวข้องกับภาคส่วนนั้นใดๆภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับหน่วยรับตรวจเองภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับรัฐสภานะครับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับองค์กรภาคประชาสังคมนะหรือว่า CSO ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับองค์กรวิชาชีพนะครับ professional body ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับสื่อเพรสก็ดีหรือแม้แต่ท้ายที่สุดก็คือภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับภาคประชาชนทั้งหมดเนี่ย Rio Declaration ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากขึ้นเพราะหน่วยงานอย่างเรานะครับต้องทำหน้าที่ในการดูแลรักษานะครับเงินแผ่นดินรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาตินะครับแล้วก็ของประชาชนให้สูงสุดครับนี่คือ4เรื่องนะครับที่ทาง Rio Declaration ได้มีการพูดคุยกันนะครับครับในส่วนนี้ผมเชื่อว่าท่านคณะกรรมการท่านกำหนดเรื่องเหล่านี้เนี่ยไว้ในนโยบายการตรวจแผ่นดินระยะยาวแล้วนะครับก็คือตัวนโยบายปี 66670 นะครับนโยบายฉบับนี้เป็นนโยบายที่สอดคล้องกับแนวทางสากลมากนะครับประการที่1ก็คือยังคงให้ความสำคัญกับเรื่องของการพัฒนางานตรวจสอบที่เป็นไปตามมาตรฐานการตรวจเงินแผ่นดินที่ออกโดยท่านคณะกรรมการหลักเกณฑ์มาตรฐานซึ่งหลักเกณฑ์มาตรฐานเหล่านี้สอดคล้องกับเรื่องของ ESI นะครับสอดคล้องกับ INTOSAI Principle ทั้งหมด ประการถัดมานโยบายฉบับนี้เนี่ยสอดคล้องกับเรื่องของการรับมือกับประเด็นอุบัติใหม่แน่นอนครับว่าสอดคล้องกับเรื่องของ Rio Declaration ด้วยนะครับซึ่งพูดถึงเรื่องของ responsive science ประการสุดท้ายนะครับมีความตั้งใจที่จะพูดถึงการเชื่อมโยงกับภาคประชาชนมากขึ้นนะครับเชื่อมโยงกับ stakeholder อื่นๆมากขึ้นนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับผมเชื่อว่าการที่เราหยิบหรือ ว่าการที่เรานำวิธีคิดไม่ว่าจะเป็น Bangkok Declaration ก็ดีหรือว่า Rio Declaration เนี่ยก็ดีเข้ามาใช้เนี่ยมันทำให้การขับเคลื่อนของสตง.ไทยต่อไปในอนาคตเนี่ยนะครับไม่ว่าจะ3ปีข้างหน้าก็ดี5ปีข้างหน้าก็ดีเนี่ยตอนนี้เนี่ยถือว่าเราอยู่ในระนาบบนของเวทีสากลแล้วต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าเราไปได้แพชกับเขาได้ทันแล้วก็อยู่ในระดับดีด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือการที่เราไปอยู่ในเวทีสากลได้แน่นอนครับมันก็เป็นภาพลักษณ์ขององค์กรเรานะครับซึ่งมันมีความสำคัญภาพลักษณ์ขององค์กรก็สะท้อนภาพลักษณ์ของประเทศชาติเราด้วยครับ
ครับ ครับสำหรับเรื่องสุดท้ายที่เราจะนำมาฝากกันในวันนี้นะครับจากการตรวจสอบรายงานการเงินของสตงเนี่ยคุณผู้ฟังก็จะได้เห็นว่ามันจะมีข้อตรวจพบต่างๆมากมาย จากข้อตรวจพบดังกล่าวเนี่ยครับมันก็จะออกมาเป็นรายงานซึ่งประชาชนทั่วไปเนี่ยพออ่านรายงานแล้วก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับศัพท์ต่างๆมันก็จะมีศัพท์เฉพาะซึ่งอาจจะดูยากทางรายการก็เคยมีเทปอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่เป็นการเล่าให้คุณผู้ฟังเข้าใจว่าการอ่านรายงานของผู้สอบบัญชีและกรณีศึกษาต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไงโดยเราได้รับเกียรติจากคุณประวิทย์ตันตราจินผู้ตรวจเงินแผ่นดินนะครับมาถ่ายทอดเรื่องราวนี้ได้อย่างน่าสนใจแล้วก็ง่ายต่อการเข้าใจด้วยครับเชิญรับฟังกันอีกสักครั้งหนึ่งครับเชิญครับ
รายงานผู้สอบบัญชีนะครับก็คือผลผลิตจากการตรวจสอบรายงานการเงินนั่นเองนะครับว่าได้มีการจัดทำบัญชีนะครับเป็นไปตามมาตรฐานการบัญชีที่หน่วยงานนั้นถือปฏิบัติหรือไม่นะครับการตรวจสอบกตง.ก็จะเป็นการตรวจสอบเพื่อแสดงความเห็นว่าหน่วยงานนั้นน่ะจัดทำงบการเงินเนี่ย ถูกต้องตามที่ควรในสาระสำคัญตามมาตรฐานการบัญชีภาครัฐหรือมาตรฐานการบัญชีที่รับรองทั่วไปหรือเปล่านะครับซึ่งรูปแบบนะครับของรายงานผู้สอบบัญชีนะครับเราจะเห็นว่าองค์ประกอบในรายงานผู้สอบบัญชีเนี่ยนะครับจะมีเนื้อหาอยู่หลายย่อหน้านะครับ
ครับ
ย่อหน้าแรกเนี่ยก็จะเป็นการระบุว่าความเห็นของผู้สอบบัญชีเป็นแบบใดต่อมาก็จะเป็นเกณฑ์ในการแสดงความเห็นแล้วก็จะมีข้อมูลเรื่องความรับผิดชอบของผู้บริหารและผู้มีหน้าที่กำกับดูแลรวมถึงความรับผิดชอบของผู้สอบบัญชีต่องบการเงินนั้นๆนะครับซึ่งความเห็นนะครับของรายงานผู้สอบบัญชีเนี่ยจะมี2รูปแบบใหญ่ๆแรกก็คือแบบไม่มีเงื่อนไข
ครับ
แบบไม่มีเงื่อนไขเนี่ยหมายความว่าพอเราตรวจแล้วเนี่ยก็คือไม่พบสิ่งที่ผิดปกติหรือเป็นเหตุให้เชื่อว่างบการเงินเนี่ยจะไม่ถูกต้องก็คือพูดง่ายว่า เราค่อนข้างจะมั่นใจว่างบที่เราตรวจเนี่ยมันก็ถูกต้องตามที่ควรในสาระสำคัญอันนี้จะแสดงความเห็นแบบไม่มีเงื่อนไข
ครับ
แบบที่2เนี่ยคือแบบที่แสดงความเห็นแบบที่เปลี่ยนแปลงไป
ครับ
คือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเรามีแสดงความเห็นอื่นนอกจากไม่มีเงื่อนไขเราเรียกว่าความเห็นแบบที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ
ครับ
ซึ่งความเห็นแบบที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมีอยู่3แบบ
ครับ
แบบแรกก็คือความเห็นแบบมีเงื่อนไขนะครับ แบบมีเงื่อนไขนี้ก็หมายความว่าเราไปตรวจสอบแล้วเนี่ยพบว่ามีประเด็นนะครับหรือมีรายการใดรายการหนึ่งนี่ที่อาจจะมีการแสดงข้อมูลไม่ถูกต้องตามที่ควรหรือว่ารายการไหนมันอาจจะตรวจไม่ได้นะครับไม่สามารถหาหลักฐานได้ซึ่งเป็นปัญหาในบางประเด็นหรือบางรายการมันจึงมีเงื่อนไขในรายการนั้นๆแบบที่2การไม่แสดงความเห็นการไม่แสดงความเห็นหมายความว่างบที่เราตรวจเนี่ยนะครับในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยไม่สามารถหาหลักฐานที่เหมาะสมอย่างเพียงพอก็หมายความว่าเอาง่ายๆพูดภาษาง่ายๆคือตรวจไม่ได้เป็นส่วนใหญ่แบบที่3คือการแสดงความเห็นว่ารายงานการเงินไม่ถูกต้อง
อืมครับ ครับ
พูดง่ายๆก็คือว่ารายการส่วนใหญ่ที่เราตรวจเนี่ยเราสรุปว่าผิดแล้วเรารู้ด้วยว่าผิดอย่างไรอันนี้คือไม่ถูกต้องนะครับก็จะเห็นว่าไอ้แบบที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยก็จะมีรายละเอียดนะครับรายงานของผู้สอบบัญชีเนี่ยจะบอกว่าจากที่เราตรวจเนี่ยนะครับรายงานการเงินที่ส่งมาให้เนี่ยแล้วเรามีความเห็นว่าไงรายงานการเงินเนี่ยมีการแสดงข้อมูลเนี่ยนะครับถูกต้องตามที่ควรในสาระสำคัญตามมาตรฐานการบัญชีหรือเปล่าเอาเป็นว่าถ้าสมมุติว่าเราไปตรวจรายงานการเงินเนี่ยเอาง่ายๆก็เหมือนกับเราเนี่ยไปเปิดดูบ้านของใครคนหนึ่งนะครับ
อืม
แล้วไปดูว่าในบ้านหลังเนี้ยมีอะไรอยู่ในบ้านบ้างไปดูว่ามีรถยนต์ไหมมีเฟอร์นิเจอร์ไหมไอ้รถยนต์เฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันเกรดไหนราคาอย่างไรมีลูกสาวลูกชายกี่คนหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับอันนั้นเนี่ยโปรดสังเกตนะจะมีคำหนึ่งที่คนนิยมใช้ว่า
ครับ อา
window dressing เห็นไหมครับก็คือ
อืม
ค่ะ
หมายความว่าถ้าเราอยากจะหลอกคนอื่นว่ากิจการเราดีอ่ะเขาก็จะไปตกแต่งตัวเลขให้มันดูดีๆก็เหมือนกับบ้านของคนทั่วไปนะฮะบางทีเขาอาจจะไม่ได้รวยหรอกฮะอาจจะเกือบจะล้มละลายแล้วแต่ก็ไปทำตกแต่งให้สวยไปยืมรถคนอื่นมาใส่ไปเอาอะไรมาตกแต่งบ้านให้ดูเหมือนมีคนมีสตังค์นะครับเพราะงั้นเนี่ยหน้าที่ของผู้สอบบัญชีเนี่ยคือการเข้าไปดูว่าไอ้บ้านหลังเนี้ยที่มีรถมีเฟอร์นิเจอร์นะครับหรือบ้านตัวเองตกลงเนี่ยเป็นของตัวเองจริงหรือเปล่าราคาเท่านั้นจริงหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
เพราะงั้นเนี่ยผลการตรวจสอบผู้สอบบัญชีก็เป็นการยืนยันว่าไอ้ข้อมูลทางการเงินที่แสดงเนี่ยมันถูกต้องจริงไหมนะครับน่าเชื่อถือไหมครบถ้วนไหมครับผมคำว่าสาระสำคัญคือกระทบรายการใหญ่ๆที่สำคัญนะครับแต่คำว่านัยสำคัญเนี่ยกระทบรายการที่สาระสำคัญเนี่ยหลายๆงบทำให้ทั่วทั้งงบเนี่ยมันมีผลกระทบนะครับคือพูดง่ายว่าสาระสำคัญพิจารณาเป็นรายการนะครับผลกระทบเป็นต่อรายการต่อรายการแต่นัยสำคัญเนี่ยกระทบต่อภาพรวมทั้งงบเลยนะครับเพราะงั้นระดับความสำคัญของนัยสำคัญเนี่ยคือพิจารณาว่ามันมีผลกระทบต่อภาพรวมทั้งงบนะครับเมื่อสัก2
ค่ะ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมไปตรวจเจอรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่งนะครับปรากฏว่าเขามีการรับรู้ค่าใช้จ่ายบางรายการอย่างไม่เหมาะสมนะครับซึ่งค่าใช้จ่ายรายการพวกนี้เนี่ยเป็นจำนวนเงินรวมกันแล้วเนี่ยเกือบหมื่นล้านนะครับ
อืมครับ
ส่งผลให้หน่วยงานนี้นะครับหน่วยงานนี้ก็จะมีการนำส่งรายได้แผ่นดินให้แก่รัฐเนี่ยต่ำไปเป็นหมื่นล้านเลยนะครับ
อืมครับ
ซึ่งอันนี้สตง.ก็ได้แจ้งไปที่หน่วยกำกับเหมือนกันนะครับสุดท้ายก็มีการประชุมหารือก็ทางหน่วยงานนี้ก็ได้นำส่งรายได้แผ่นดินให้หน่วยงานรัฐเพิ่มเติมเป็นกว่า 10,000 ล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่ารายงานพวกนี้จะมีผลกระทบต่อคนนำข้อมูลในรายงานการเงินเนี่ยไปใช้ค่อนข้างมากนะครับแล้วที่ผมยกตัวอย่าง 2-3 กรณีเนี่ยจะเห็นว่ารูปแบบในรายงานความเห็นในรายงานผู้สอบบัญชีของสตง.เนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ถ้าเป็นรัฐวิสาหกิจใหญ่ๆหรือเป็นหน่วยงานใหญ่ๆที่มีผลกระทบอย่างเนี้ยก็มักจะเป็นการแสดงความเห็นแบบมีเงื่อนไขนะครับมีเงื่อนไขว่า
ครับ
มีการแสดงข้อมูลที่ขัดต่อข้อเท็จจริง
อืม
ถึงแม้รายการนี้มันจะใหญ่มากนะครับแต่กระทบเพียงบางรายการในงบอย่างที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยก็จะกระทบรายได้หรือค่าใช้จ่ายนะครับเป็นแค่รายการ2รายการเพราะงั้นการแสดงความเห็นในรายงานผู้สอบบัญชีของเราเนี่ยก็จะเป็นแบบมีเงื่อนไขเท่านั้นเองนะครับแต่สำหรับกรณีการแสดงความเห็นว่ารายงานการเงินไม่ถูกต้องหรือการไม่แสดงความเห็นเนี่ยมันจะเป็นกรณีที่ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเรามักจะพบนะครับในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะเป็นส่วนมากนะครับ
ครับ อืม
เช่นระยะช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับมาตรฐานการบัญชีของกระทรวงมหาดไทยมาเป็นมาตรฐานบัญชีภาครัฐขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะเห็นว่าหลายหน่วยเนี่ยนะครับก็จะไม่มีรายละเอียดของทรัพย์สินที่ดินอาคารอุปกรณ์หลายรายการให้ตรวจสอบเมื่อหลายรายการในรายงานการเงินส่วนใหญ่เราตรวจไม่ได้นะครับก็มีผลให้เราเนี่ยสตง.เนี่ยไม่ได้แสดงความเห็นต่อรายงานการเงินดังกล่าวนะครับแต่ถ้ามีกรณีที่รายการส่วนใหญ่เนี่ยตรวจได้แต่ผิดทั้งรายงานเช่นไปตรวจพบว่าเงินสดเงินฝากธนาคารเนี่ยปรากฏว่าอาจจะมีการบันทึกไม่ดีไม่ถูกต้องแล้วมีเงินสดเนี่ยหรือเงินฝากธนาคารเนี่ยแสดงรายการไม่ถูกต้องนะครับแล้วเราเคยพบนะฮะว่าองค์กรปกครองท้องถิ่นบางแห่งเนี่ยคือตัวเงินสดเงินฝากธนาคารและที่ดินอุปการอุปกรณ์เนี่ยที่ผิดเพียงรายการ2รายการเนี่ยเป็น
ครับ
8-90% ของงบนะครับอันนี้ก็มีผลทำให้เราเนี่ยแสดงความเห็นว่ารายงานการเงินไม่ถูกต้องเช่นกันนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับที่จะแสดงให้ท่านผู้ฟังได้เห็นภาพนะครับ
ค่ะและนั่นก็เป็นไฮไลท์นะคะเรื่องราวสำคัญที่เราเคยนำเสนอกันกับรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.นะคะซึ่งอย่างที่ทราบกันนะคะว่าภารกิจหลักๆเลยของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนั้นก็คือเรื่องของการตรวจสอบแล้วก็ไม่ใช่แค่การตรวจสอบเท่านั้นนะคะก็ยังมุ่งเน้นที่จะเป็นผู้ที่ให้คำแนะนำให้คำปรึกษาหน่วยรับตรวจในการที่เราจะใช้เงินงบประมาณของแผ่นดินให้ถูกต้องคุ้มค่ามีประสิทธิภาพประสิทธิผลที่สุดอันนี้ก็เป็นบทบาทที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะเป็นเพื่อนคู่คิดให้กับท่านนะคะอย่าคิดว่าเป็นหน่วยจับผิดอย่างเดียวสำหรับในปีนี้รู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.ก็คงจะนำเสนอเรื่องราวต่างๆที่เป็นเรื่องของการตรวจสอบซึ่งน่าจะเป็นอุทาหรณ์ดีๆให้กับคุณผู้ฟังแล้วก็หน่วยรับตรวจหลายๆหน่วยได้นะคะว่าเรามีหน่วยงานนี้เพื่อที่เป็นหลักประกันว่าไม่ใช่ว่าคุณมีเงินเท่าไหร่แล้วคุณจะใช้เงินได้เท่านั้นนะคุณใช้เงินได้แต่ว่าคุณต้องใช้อย่างมีคุณค่าและก็ใช้ให้สมประโยชน์นี่คือหน้าที่ของทางสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะคะ
ในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ทางรายการขอส่งความสุขให้กับคุณผู้ฟังครับ ด้วยปฏิทินสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินพุทธศักราช 2567 กติกาการร่วมสนุกก็ง่ายๆนะครับ เพียงแค่คุณผู้ฟังแสดงความคิดเห็นว่าคุณผู้ฟังได้สาระความรู้ได้รับประโยชน์อะไรจากการฟังรายการนะครับ และในอนาคตอยากให้รายการของเราเนี่ยนำเสนอสาระความรู้อะไรให้ได้รับฟังกันอีกครับ สามารถแสดงความคิดเห็นผ่านทางช่องทางไหนได้บ้างครับ
ค่ะคุณผู้ฟังนะคะสามารถแสดงความคิดเห็นค่ะในช่วงระยะเวลาที่รายการออกอากาศค่ะผ่านช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นสื่อออนไลน์อย่าง Facebook Fanpage หรือ YouTube Channel ของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินรวมทั้งหากท่านใดค่ะฟังผ่านสื่อเดิมของวิทยุรัฐสภาก็สามารถส่งความคิดเห็นมาได้ทางไปรษณีย์โดยจ่าหน้าซองถึงสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินถนนพระรามที่6เขตพญาไทกรุงเทพมหานคร10400โดยวงเล็บมุมซองว่ารู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.ค่ะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่15มกราคม2567และหากท่านใดได้รับรางวัลทางรายการจะติดต่อกลับไปและจัดส่งปฏิทินของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินไปให้ถึงมือทุกท่านเลยค่ะ
และช่องทางที่จะนำเสนอเรื่องราวต่างๆเหล่านี้นอกเหนือจากสื่อวิทยุรัฐสภาของเราแล้วนะคะการฟังออนไลน์ที่ tpchannels.org แล้วก็แอปพลิเคชัน TP Channels แล้วเรายังมีช่องทางของสตง.ด้วยเช่นกันค่ะมีช่องทางอะไรบ้างคะ
ครับคุณผู้ฟังสามารถรับฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.นะครับนอกจากผ่านช่องทางของวิทยุรัฐสภาแล้วนะครับก็ยังสามารถติดตามรับฟังได้ทางช่องทางของสตง.นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Live หรือ YouTube Channel นะครับในเวลา 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่ออกอากาศทางวิทยุรัฐสภานะครับนอกจากนี้ยังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินได้ที่ www.audit.go.th หรือสื่อสังคมออนไลน์โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram TikTok หรือว่าแอปพลิเคชัน X นะครับแล้วก็อยากจะฝากคุณผู้ฟังนะครับว่าในรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.ในปี 2567 นี้นะครับเราก็จะมีช่วงใหม่ซึ่งอย่างปีที่แล้วนะครับก็จะเป็นตอบข้อสอบถามตามมาตรา 57 แต่ในปีนี้เมื่อปีที่แล้วนะครับเรามีการประกวดมาสคอตในโอกาสของ 108 ปีสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินชื่อมาสคอตว่าน้องออดิตนะครับในปีนี้เราก็จะมีช่วงใหม่เราจะให้น้องออดิตเนี่ยมาทำความรู้จักกับท่านผู้ฟังทุกท่านรู้จักกับสตง.ให้มากขึ้นให้ลึกยิ่งขึ้นนะครับก็จะเป็นการนำเสนอเกี่ยวกับสตง.ในรูปแบบใหม่ที่ทำให้คุณผู้ฟังเนี่ยง่ายต่อการเข้าใจฝากติดตามรับฟังกันด้วยครับ
ค่ะแล้วก็ติดตามรับฟังรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.ได้เป็นประจำทุกๆวันพฤหัสบดีในช่วง 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งนะคะวันนี้คุณธนภัทรปัญญาเฟื่องคุณวันวิสาโตทีมและดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรันต้องขออนุญาตลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะและยังอยู่ในเทศกาลเพราะฉะนั้นก็ขอสุขสันต์วันปีใหม่กันอีกครั้งหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ
ติดตามรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.ทุกวันพฤหัสบดีเป็นประจำทุกสัปดาห์